สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Oppo A สาม X สีฟ้าที่พีซื้อมากับราคา สองพันเก้าร้อย บาท หรือว่าในราคา สามพัน นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะผม พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นบางครั้งราคามันอาจจะลงรบกวนเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้กับ rate สามพัน บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีใช้งานมาถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ อย่างแรกพีชอบตัวนี้คือเรื่อง body ครับ body กับการดีไซน์มันมีความสวยงาม และมีความแข็งแกร่งในการป้องกันการตกกระแทกครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัว Oppo A สาม X ทำมือถือมาน่าใช้งานมากผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะโคตรน่าใช้งานนะผมนี่ครับ ซึ่งเป็นสีฟ้าที่พี่รู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบของตัวเครื่องมากครับ ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มาคือควบเลยว่ามันจับแล้วมันเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเรามากครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงนะมันน่าใช้งานมากครับ ดีไซน์นะผมความบางสับพีนะ รู้สึกว่าตัวเครื่องมีความบางเพียง เจ็ดจุดหกแปด มิลลิเมตรสับพีรู้สึกว่าความบางกับมือถือ rate ราคาเท่านี้ถือว่าเพียงพอมากครับ ซึ่งพีชอบมากผมตัวเครื่องในการดีไซน์ มีความสวยงาม และมีความแข็งแกร่งกับผมกับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมสีฟ้าเนาะ จากเดิมพีใช้สีแดงๆนะผมดำๆแต่ตรงนี้เป็นสีฟ้าที่พีรู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับมาสกินลวดลายผมด้านหลังออกแบบได้อย่างสวยงาม ซึ่ง Oppo ทำมือถือตัวนี้ได้อย่างสวยงามจริงครับ กับตัวนี้น้ำหนักคือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมสำหรับพี่นะ รู้สึกว่าน้ำหนักในการจับถือว่า balance ของเครื่องถือว่าดีจริงครับ ซึ่งใช้งานตัวนี้มา happy มาก คิดดูว่างบ สามพัน แต่ทำมือถือออกมาได้ดีขนาดนี้ ขอชื่นชม Oppo ครับ ลำโพงหนึ่งตัวแต่สามารถปรับเสียงได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมสำหรับพีก็ถือว่าโอเคมากครับ พอร์ต Type C รูฟัง สามจุดห้า ให้เรามาครบผมตัวนี้แล้วก็ครับมีตัวสแกนมือบริเวณที่ปุ่ม power ให้เรามาครบ ก็ถือว่าสุดจริงของผมตัวนี้ ซึ่งพีรู้สึกว่ามือถือตัวนี้มันน่าใช้งานมาก หน้าจอสู้แสงโคตรดี หน้าจอสามารถสู้แสงคือ หนึ่งพัน นินครับ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ refresh ในการ touch คือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ บอกเลยว่า refresh ในการ touch คือดีจริง แล้วก็ในการ touch มีความ smooth มากครับ แล้วก็หน้าจอติดฟิล์มมาจากโรงงาน มีเคสในกล่องแถมมาสับพีรู้สึกว่าตัวเคสที่ให้มาเนี่ยมันมีความสวยงามครับผม เพราะว่าเป็นเคสที่ไม่ต้องมาซื้ออะไรเพิ่มครับ เอาตรงนะไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม ซึ่งตัวเคสเนี่ยมันดีไซน์มันมีความสวยงามในการโชว์ body เครื่องแล้ว ซึ่งเอาตรงว่าเคสเนี่ยสวยจริงครับ เคสเป็นเคสที่พี่ให้ สิบ เต็ม สิบ เลย ซึ่งแถมมาให้เราในกล่องถือว่าดีมากครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีหัวชาร์จ สายชาร์จ ซึ่งหัวชาร์จ support เป็นตัว สี่สิบห้า วัตต์เป็น SuperVOOC ซึ่งตัวนี้ครับผมแบตให้มา ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์กับตัว fast charge สี่สิบห้า วัตต์บอกเลยว่าเต็มเร็วมาก แล้วแบตถือว่า หนึ่ง วันเพียงพอในการใช้งานครับ เรื่องกล้องครับผมกล้องหลังให้มา แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน แต่สามารถปรับตัวพิกเซลตัวนี้ให้เป็นตัวที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลสามารถปรับได้ ถือว่าตัวนี้ให้สเปคมาดีมากครับ พี่ผมจะขอเข้ากล้องให้ดูว่าในการถ่ายตัว สามสิบสอง พิกเซลจะเป็นไงบ้างผมซึ่งเอาตรงนะสปีนะรู้สึกว่า กล้องมันดีมากครับ เพราะว่ามันสามารถถ่ายความละเอียดสูงครับผมตัวนี้ให้มาถึง สามสิบสอง ครับ บอกเลยว่ามันดีมากนี่ครับ แต่ Oppo ไม่ได้ present ว่า เฮ้ยถ่ายได้ สามสิบสอง นะ Oppo present สเปคมาให้คือกล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านผม แต่มันสามารถถ่าย สามสิบสอง พิกเซลเนี่ยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังได้ ซึ่งบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับนี่ครับ โคตรสุดอ่ะ โอ้โหทำทำกล้องมาดีมากครับ นี่ครับ แล้วเวลากดครับผมชัตเตอร์ของตัวนี้มันกดง่ายครับ ดูดูมันกดง่ายจริง เพราะว่ามันใช้ตัว ซี พี ยู Snapdragon หก เอส Gen หนึ่ง ครับ เป็น ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงกับงบในราคา สามพัน บอกเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้ให้มาถือว่าจะเต็มมากครับ ซึ่งพีชอบดีไซน์มาก แล้วก็ตัวชิปให้มาคือสุดมากครับ นี่โคตรสวยผมในการถ่ายแล้วผมกล้องหน้าผมให้ดูกล้องหน้านะว่ากล้องหน้ามันสามารถ support ผมได้ครับผม นี่ครับผมกล้องหน้า สามสิบสอง ครับ สามารถปรับความละเอียดสูงได้เป็น สามสิบสอง ครับ ซึ่งให้เรามาถือว่าเกินสเปคมากครับ นี่ครับ ปรับเป็นรูปถ่ายผมจะมีโหมด Pro นี่ครับ กล้องหน้ากล้องหลังครับผมกล้องหลังโหมด Pro โหมดวิดีโอผมตัวนี้ให้มา หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับผมแล้วก็รูปถ่ายครับนี่ครับโพนามาเพิ่มเติมครับ มีหมวดรูปภาพต่างๆครับผม ซึ่งเอาตรงนะสปีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายนะผมแล้วก็ option ต่างๆสปีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับ หน้าจอสู้แสงดีมากขนาดพีเปิดไฟหลอดแบบสว่างนะ หน้าจอยังสู้แสงดีขนาดนี้สปีรู้สึกว่ามือถือตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ ดูครับในการซูมกล้อง แปด ล้านผม skin tone คือบอกเลยว่าสุดจริง คือเป็นมือถือที่งบ สามพัน แต่กล้องไม่ได้ present ว่า สามสิบสอง แต่ถ่ายออกมาได้ สามสิบสอง ครับ โคตรดีอ่ะ ดูการซูมครับ คือมันชัดมาก เอาจริงกล้อง แปด ล้านไม่สามารถถ่ายแบบนี้ได้ผม แต่ตรงนี้บอกเลยว่าถ่ายได้ คือสุดยอดจริง สุดยอดมากครับ คือแบบจริงๆ Oppo นั่น present เนาะว่ากล้องตัวเองอ่ะสามสิบสอง แต่ในสเปคบอกว่ากล้องแค่ แปด ล้าน โอ้โหบอกเลยว่า แปด ล้าน แต่คุณภาพบอกเลยว่าสุดจริงครับสำหรับพีนะรู้สึกว่ากล้องพีให้ สิบ เต็ม สิบ กับงบ rate สามพัน ตัวนี้พีให้จริงครับ เพราะว่า skin tone Oppo ทำสีของรูปภาพออกแบบมาได้อย่างเหมาะสมมากครับ เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคา พีให้ผม แล้วผมหน้าจอกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูด้วย ซึ่งหาได้ยากมากกับงบ rate ราคา สามพัน Oppo ทำตัวนี้มา confirm เลยว่าขายดีแน่นอนครับ เอาตรงว่าใช้งานได้ดีมากครับผมตัวนี้ ซึ่งพีรู้สึกว่าพีประทับใจมาก หลังจากที่พีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าครบจบและคุ้มครับ ผมสำหรับ ซี พี ยู นี้ให้แรมมา สี่จิกบวกเพิ่ม สี่จิกสับพีถือว่าเพียงพอรุ่น base model ผมตัวนี้กับ ROM หกสิบสี่ พี่ลงเกม อาร์ โอ วี พี่ปรับสูงสุดบอกเลยว่า อาร์ โอ วี เล่นเกมคือดีมาก ในการใช้งานทั่วไป อาร์ โอ วี มันมีความ smooth ในการกดในการ touch frame rate ถือว่านิ่งครับ Free Fire พี่ปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าสบายห่วง เกม Genshin Impact พี่ปรับเป็นค่าต่ำสุดค่า default ถือว่าสบายหายห่วงครับ ตัว พับ จี Mobile พี่ปรับเป็นคำว่าลื่นไหล ก็เพียงพอในการใช้งานนะผมตัวนี้ มาดูผมว่าเรื่องเสียงสามารถปรับได้เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเสียงมันจะเป็นไงบ้างครับผม พี่จะขอเปิดเสียงให้ชมว่าเสียงในการเปิดจะเป็นไงบ้างผมในเรื่องเสียงนะนี่ครับ ครับผมขอเปิดเสียงนะผมว่าเสียงลำโพงเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างนะครับสำหรับเสียงผมตัวนี้พี่จะขอเปิดเป็นนี่ครับผม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างผมลำโพงหนึ่งตัวแต่สามารถขับเสียงออกมาได้อย่างเสียงดังไหมมาชมกันครับ
When you feel low, you can still go.
ดู เสียงโคตร ดังอ่ะ
Even when you feel slow, you can still go.
เสียงดัง เสียงโคตรดังครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a
สำหรับพีนะผมตัวนี้บอกเลยว่าเสียงถือว่ามีคุณภาพในการใช้งานมากครับ เสียงเบสเสียงกลางออกแบบมาได้อย่างเหมาะสมครับ บอกเลยว่าตัวนี้เกินคำว่าคุ้มจริง สามารถใช้ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอ หรือว่าในการโคลนแอป ก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้เพราะเป็น Android สิบสี่ผมเป็น Color โอ เอส ที่ตัว Oppo ทำการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้บอกเลยว่ามันเข้ากับมือถือในการใช้งานได้อย่างเพียงพอครับสามารถใช้ผมแนวนี้ครับผมเห็นครับผมว่าเราเลื่อนไลค์ให้ผมสไลด์ของตัว option ในการแบ่งหน้าจอสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ คือเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับ แล้วก็พี่ชอบผมกับตัว option ต่างๆผมตัวนี้ ซึ่งมันมีความ smooth มาก หน้าจอปรับ refresh ในการ touch ปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ ได้ แล้วก็หน้าจอผมบอกเลยว่าติดนิ้วดีมาก ทัชโคตรดีครับผมตัวนี้ ซึ่ง confirm เลยว่าตัวนี้เป็นมือถือที่น่าใช้งานมาก ตัวโคลนแอปก็มีครับผมในการโคลนให้เราเรียบร้อย ซึ่งสามารถโคลนได้ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีนะ สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอ และเป็นมือถือที่บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของตระกูลมือถือที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นตัว Oppo Vivo Xiaomi Poco หรือว่าตัว Tecno หรือว่า Infinix ที่มันรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับมือถือ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ แล้วก็พี่ผมจะขอแนบลิงก์เจ้าตัวแท็บเล็ตที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปให้เช่นกันบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพี่รู้สึกว่ามือถือที่ราคา rate สองพันเก้าร้อยที่พี่ซื้อมาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ